ร้านที่ว่าโอเกะต้อนรับน้องใหม่ค่ะ จากที่ไปลำพูนมาวันนี้นะคะปุ้ยเข้าบ้าน5 โมงเย็นแล้วก็ พี่เขาก็เอารถไปทำให้เนาะเปลี่ยนยางให้แจ้งเขาว่าขอเปลี่ยนยางแล้วก็ถ่ายของเหลว แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้ปี 60 นะคะ Honda Click 125 แรงม้า ภาษีพรบปุ้ยเช็คแล้วไม่ขาดเนาะ รับประกันการโอนเรียบร้อย สภาพนางฟ้าเลยค่ะ <laughs> แต่คันนี้พรุ่งนี้เช้าล้อหมุนแล้วนะคะ โดนจองแล้ว ช่วงเทศกาล ลูกค้าจะจองเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยเนาะ ถ้ายังไงสอบถามปุ้ยได้นะว่าจะเช่าวันไหน เดี๋ยวจะได้ล็อกรถไว้ให้นะคะ ทางร้านมีบริการเกือบ 30 คันแล้วค่ะ จะดันให้ได้ 50 คันเนาะ <laughs> ลูกค้าจะได้มี รถไว้ท่องเที่ยวหรือว่าเช่าไว้สำรองทำงาน ฝากติดตามด้วยนะคะ